สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับกระแตอีกแล้วนะคะ กระแตสถานีรถซิ่งวันนี้แต่มาปล่อยรถอีกแล้วค่ะ ปล่อยรถเป็นรีโวค่ะ เจ้าคันนี้เลย ตัวนี้นะคะ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะคะ ฟรีทุกอย่างค่ะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีด้วยค่ะจับเจ้าคันนี้ผ่อนเพียง แปดพัน เท่านั้นค่ะลูกค้า คันนี้นะคะ รับโปรโมชั่นจุกๆเลยมากกว่า ห้าหมื่น บาท ส่วนลดและก็ของแถมมากกว่า ห้าหมื่น นะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะเป็นเจ้ารีโวนะคะ เป็นตัว Z Edition ตัวนี้นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่ามีเครื่องเสียงให้นะคะ เน้นแบบเสียงดังฟังชัดมากนะคะคันนี้แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะ แต่ยังมีรถให้เลือกอีกเยอะค่ะ แล้วก็ยังจัดฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนอย่างนี้นะคะ จัดส่งให้ฟรีค่ะ ตัวนี้ส่งที่สมุทรปราการนะคะ บางเสาธงนะ ใครที่สนใจติดต่อเซลล์กระแตนะคะ ศูนย์ แปด แปด หก หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ เก้า นะคะ จองเพียง หนึ่งร้อย บาทลูกค้ารับไปเลยค่ะ ของแถมแล้วก็โปรจุกๆแบบนี้นะคะ กับสถานีรถซิ่งค่ะ ไปแล้วนะค่ะคันนี้แต่ก็มาปล่อยคันที่สองนะคะ ตัวนี้เลยเป็นรถเก๋งนะคะ ค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ก็จัดส่งฟรีค่ะ ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์เหมือนเดิมนะคะ ออกรถเพียงร้อยเดียวค่ะ กับเจ้าคันนี้เลยค่ะ Mitsubishi Attrage นะคะ เป็นเก๋งค่ะ คันที่สองคันนี้นะคะ แต่ก็จะส่งที่นครปฐมกำแพงแสนนะคะ ลูกค้าไปเลย